ก็สวัสดีนะคะ ท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนทุกคนนะคะ สวัสดีวันแม่ค่ะนะคะ นักเรียนสวัสดีค่ะนะคะ ทักทายกันวันแม่นะคะ วันนี้คุณครูก็ จะพานักเรียนมาเขียนตามคำบอกนะคะ เพื่อการไม่เสียเวลานะคะ เริ่มเลยนะคะ คำที่หนึ่งหนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์ คำที่สอง สารคดี สารคดี นะคะคำที่สาม สำรวจ สำรวจ คำที่สี่ สัมผัส สัมผัส คำที่ห้า ห่วงใย ห่วงใย คำที่หก เศรษฐี เศรษฐี อยากเป็นเศรษฐีต้องเขียนคำนี้ให้ได้นะคะ นักเรียนจะได้มีเงินเยอะๆ คำที่เจ็ด ประกาศ ประกาศ คำที่แปดบะหมี่ บะหมี่ คำที่เก้าปริศนา ปริศนา คำที่10ไตร่ตรอง ไตร่ตรองนะคะ ขอหยุดคลิปไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะมาเริ่มข้อ 11 ในคลิปที่ 2 นะคะ